เข้ามารับงานประธานสโมสรทำฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ผมอยากให้ท่านประธานสโมสรคนใหม่ของสตูล พูดอะไรหน่อยครับผม
ครับก็ รู้สึกตื่นเต้นกับงานใหม่แล้วก็ท้าทายชีวิตผมมากครับเพราะว่า เมื่อก่อนก็เคยเป็นโค้ชแต่มันไม่ตื่นเต้นแบบระบบบอลอาชีพวันนี้เราก็ได้โค้ชที่ดีนะครับแล้วก็ แฟนบอลแล้วก็เกมฟุตบอลวันนี้จิตใจพวกเราก็สู้เรามานอกบ้านสู้ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ
นโยบายของทีมครับ ปีนี้
นโยบายของทีมเราก็ อันดับแรกครับทีมเราก็กระสับกระส่ายนิดหน่อยคือ ทีมอาจจะไม่ได้ส่งแต่ก็ได้รวมตัวกันส่งแล้วก็ผมก็มารับหน้าที่เป็นประธานแล้วก็ได้ดึงเด็กดึงโค้ชดึงนักเตะมาเวลาเราซ้อมน้อยมากครับแล้วก็ปัจจัยต่างๆแล้วก็ด้อยกว่าทีมอื่นแต่เราตั้งใจซ้อมครับ
เป้าหมายของทีมนะครับผมวางไว้ยังไงบ้างครับ
เป้าหมายของทีมคือ ผมไม่ได้ฝันถึงความสำเร็จแต่ผมเลือกที่จะลงมือทำเราจะทำให้มันดีที่สุด ดีขนาดไหนแล้วแต่โอกาสและจังหวะเราไม่ใช่ตัวเต็งครับแต่เราจะพยายามให้เล่น ระบบทีมให้ดีที่สุดครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านประธานฝากอะไรกับแฟนบอลชาวสตูลหน่อยครับ
ครับก็กลับเรียนแฟนบอลชาวสตูลทุกๆท่านนะครับก็ทีมเราท่านก็รู้นะครับเป็นทีมเล็กๆโซนหนึ่งเราไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับอดีตนะครับเที่ยวนี้นะครับเรางบน้อยทุกอย่างก็อยู่ที่แฟนบอลครับ ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์นะครับแล้วก็ช่วยซื้อเสื้อทีมด้วยครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ